สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ครับพาพี่น้องออกหมายอีกแล้ว ออกหมายหาดักปลาไหลครับผม เหยื่อเฮาก็เป็นปลาต้มพี่น้อง ครับ ที่เด็ด มื้อนี้มีไข่ครับผม ส่วนตุ้มเฮาพี่น้อง ก็ยังเป็นง่าดอกบัวคือเก่าครับผม ที่ผมใส่อยู่นี่ก็จะมีสองรุ่นพี่น้อง อันนี้จะเป็นรุ่นน้อยครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลาง รุ่นใหญ่บ่ได้เอามาครับผม นะครับ รุ่นกลางกำลังเหมาะเลยพี่น้อง พอดีใส่เลย อันนี้ก็อยากน้อยหน่อยนึงครับผม มาใส่เหยื่อกันพี่น้อง นะครับ บ่ต้องใส่หลายครับผม ปลามันหายาก ทานยากจังเลย แบบนี้ครับผม ไปเลย ไปพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งหมายครับบัดนี้ สภาพหมายพี่น้อง จะเป็นป่าผักบุ้งสร้างครับผม นี่ครับ ข้างล่างจะเป็นหนองครับผม อ่ะ พี่น้อง ดักให้พี่น้องเบิ่งจักหลังครับผม โอ้ ลมแฮงพี่น้อง คือบ่เนาะ นี่ครับ มองนี่แล้วพี่น้อง หันหน้าไปทางพุ้นครับ เอาหญ้ามาขัดปากมันไว้ดีๆ ครับผม จักหน่อย บังสายตานำจักหน่อยครับผม เนี่ยครับ วิธีดัก น้ำยังน้อยๆ ก็เคิ่งตุ้ม ขึ้นมาหาปากตุ้มครับผม ไปเลิกแรกก็บ่ดีพี่น้อง เพราะว่าปลาไหลเขาบ่หากินอยู่เลิกดอกครับผม พี่น้อง บรรยากาศยามแลง มื้อเช้าจั่งมายามตุ้มนำกันครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ พี่น้อง เช้านี้ก็พาพี่น้องมายามตุ้มปลาไหล ที่ดักไว้มื้อวานคือเก่า พี่น้อง ก่อนที่ไปยาม ขออนุญาตเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักหน้อยครับผม สำหรับพี่น้องที่สู้การสู้งานกรุงเทพฯ กรุงไทยหรือว่าต่างประเทศ ที่บ่มีเวลากลับบ้านเนาะครับเนาะ อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม เช้านี้หนาวพี่น้อง อากาศเย็นจ้อยๆ เลย ไป ไปลุ้นเบิ่งตุ้มปลาไหลเฮาพี่น้อง มาฮอดหมายแล้วพี่น้อง ตุ้มปลาไหลเฮา นี่ครับ หลังแรกเฮา เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม หลังแรกแหกมันพี่น้อง จั่งใด เอาแล้วบัดนี้พี่น้อง หลังแรกฟาวครับผม โอ้ย เงินมโนบัน หลังแรกฟาวครับผม หลังที่สองครับพี่น้อง อ๋อ เย้ โอ้ย เหลือหน่อยซ้ำหมากคูนนี่ครับพี่น้อง สองตัว ครับ นะ ถือว่ามันครับผม สองแต้ม เอาอีกแล้วครับผม โอ้ย หลังนี้ก็ฟ้าวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย แม่นบ่เนาะบัด โอ้ นี่มีตัวหนึ่งครับผม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ใส่งามอยู่ดอกพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม หลังที่รีวิวเมื่อวานให้พี่น้องเบิ่งต้น เป็นไงเนาะ เว้ย เอาอีกแล้วครับผม เอา เป็นจังซี่พี่น้อง เอียงแรงแงงวันนี้ไหม เว้ย วันนี้มือดีมาจัดการนำเฮาบ่เมื่อคืน โอ้ย จั่งใดจั่งเอียงแรงแงง โอ้ย สงสัยแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เลิก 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 โอ้ย มันมาอยู่พี้ต้นนี่พี่น้อง เอ้ย พี่น้องเมีย ครับ โทษ แตกสวดเลยครับผม จักตัวบุนี่พี่น้อง สามสี่ตัวพุ้นแล้วครับ โอ้ โอ้ หลังเดียวเป็นเกือบโลเลยครับผม โอ้ได้ สี่ตัวหรือห้าตัวบุ หลังที่จะเดินแล้วพุ่นพี่น้อง โอ้ย ลมขนาดเลย โอ้ย กับฟ้าวกับฟ้าวพี่น้องเลย ฟ้าวครับผม โอ้ย ฟ้าวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ตาย ตาย <laughs> ฟ้าวหลายขนาดครับผมมื้อนี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง หาอยากหากินก็จั่งซี้แหละครับ มื้อหมานก็หมาน มื้อบ่หมานก็ โอ้ย ฟ้าวเป็นฟ้าวครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้อง <laughs> ต้องบอกว่าบ่หมานครับผม นั่น ท้ายก็ยังฟ้าวอยู่ โอ้ย เหี้ยขนาดครับผมมัน ตุ้ม 11 หลังพี่น้อง ถืกปลาไหลสามหลัง โอ้ นี่ครับ ใส่งามๆ ครับผม นะครับ มีหลังนี่พอไคเนี่ย <laughs> น่าจะประมาณโลหนึ่งครับผม โอ้ ตายแล้ว อะ คลิปนี้บ่หมานครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าพอได้ออมอยู่ครับผม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ โลหนึ่งพี่น้อง ประมาณโลหนึ่ง